ขุมทรัพย์กาละแมหลังพ้นเจ็ดข้อหากลับมาทวงบัลลังก์ช่องสามค่ะ ยอมเลยนะคะว่าราศีความเป็นเจ้าแม่เนี่ยมันพุ่งจริงๆเลยค่ะ ล่าสุดนี้เมื่อจะพูดถึงราคาทองพุ่งสูงสุดๆไปที่บาทละเกือบ สามหมื่น กันแล้ว งานนี้เจ้าตัวก็เลยมีโอกาสดีนะคะ เอาทองที่ซื้อเนี่ยเก็บไว้มานานแล้วก็เอามาขายสักที โดยกาละแมโพสต์คลิปลง ไอ จี พร้อมเขียนแคปชั่นเก็บทองมาหลายปี ถึงขนาดนี้ขนไปขายสิคะซึ่งกระแมบอกว่าทองขึ้นหนักมาก ก็เลยเอาทองที่เก็บหอมรอมริบมา ห้าถึงสิบ ได้เงินเดือนมาก็ซื้อเก็บทองรูปพรรณใครให้มาก็เอามาขายหมด นาทีนี้ทองขึ้นอยู่บนดอย หนาวมาก รอคอยมาหลายปี นาทีนี้ต้องไปแล้วจ้า เก็บของเอาทองใส่ไปด้วย สะพายแล้วหนักจริงๆ สรุปใส่ถุงผ้าไปดีกว่า เซฟสุด แหมต้องบอกว่าปังสุดๆเลยละค่ะ และที่สำคัญนี้นะคะ ล่าสุดนี้ค่ะ มีข่าวเปรยๆว่าสำหรับเจ้าตัวแล้วอาจจะมีโอกาสได้หวนคืนวงการอีกครั้งหนึ่ง ในตำแหน่งของการทำหน้าที่พิธีกรเหมือนเดิม ยังไงก็คงต้องรอติดตามกันแล้วค่ะ